ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ก็ติดตั้งประตูหน้าต่างกันเสียงเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ ที่ใช้บริการกับ Indetails นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆ ใช้งานได้ดี แล้วก็ทีมช่างทุกคนเลย น้องๆที่คุมงาน ก็บริการดีมากๆ น้องที่มามาวัดประตูหน้าต่างอะไรก็บริการดีมากๆค่ะ ก็ขอชมจากใจว่าเยี่ยมจริงๆค่ะ Indetails เยี่ยมจริงๆค่ะ